สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมีผู้ติดตามคนหนึ่งนะฮะบอกว่าอยากให้เล่น A124 หรือว่าสกิลใบนะครับผมนะขอมาหลายคลิปครับจนคลิปล่าสุดออกแนวงอนๆ <laughs> ผมจะขออีกคลิปเดียวนะผมจะไม่ขอแล้วอ่ะเดี๋ยวจัดให้น้องคนนี้หน่อยก็แล้วกันนะสำหรับ A124 คือที่ผมไม่เล่นเนี่ยเพราะว่ามันไม่ Impact กับทีมสักเท่าไหร่นะตัวนี้ต้องเล่นแบบเป็นทีมจริงๆอ่ะไม่ใช่เพื่อนสุ่มอ่ะแต่แล้วผมไม่มีเพื่อนเล่นไงผมก็เลยต้องสุ่มไปนะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันว่าผมจะเล่น A124 เป็นยังไงมันจะมีประโยชน์กับทีมแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันครับ Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก3เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่า
Okay.
100,000 บาทเด้งที่1นะครับเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก1แจกทุกชั่วโมงเด้งที่2เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมายเด้งที่3สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ มาผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับวันนี้เราสุ่มทีมมานะวันนี้มากับสกิล A124 โมโคแล้วก็มาโลก็ไนลินะครับคือจะเล่นเป็นเด็กแรงเลยแต่ว่าไม่มีใครลอสนะครับเพื่อนลงที่สุสานแม่มอสมีตัวไปกับเราด้วยคือยิงไกลแรงอ่ะเอาโมโคมาไงผมเอาโมโคมาเพื่อที่จะใบไงพอใบติดโมโคปุ๊บเราก็จะยิงแรงขึ้น
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
Okay.
แต่ว่ามันระยะใกล้มันน่าจะไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าใบมันต้องใช้อยู่ในรัศมีไงทุกคน
ได้ปืนแล้ว
มีตัวลงกับเราด้วยนะเมืองนี้น่าจะประมาณ4ตัวตีหนึ่งเต็มๆอุ้ยสองใหม่สองใหม่แม่งเหมือนโดนเนื้อป่ะทุกคนเล่นโทคอนแล้วกัน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ดาวนั่นนะ ดาวผมคานผมคานก่อนเอามาตัวนี้ก่อนเฮ้ยเหี้ยไม่โดนชิหายแล้วตัวนึงยิงได้ปะดาวอีกหนึ่งเพื่อนดาวอีกหนึ่งเด็กตัวหนึ่งข้างบนเนี้ยขึ้นข้างบนเนี้ยเฮ้ยไม่ใช่ข้างล่างเนี่ยไหวเด็กตัวเดียวเฮ้ยมีตัวโดดใหม่
Double kill.
ตัวโดดใหม่ครับคุณผู้ชมแป๊บนึงนะข้างบนนี้แหละไปไหนได้ไม่ไกลหรอกเนี่ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวเม็ดเดียว XI มา ไปผมไปเลยแล้วกันลุยเดียว A124 ลุยเดียวบอกเลยคือแม่งเล่นมันเอาตัวรอดยากอะทุกคนสกิลเนี่ยใบโดนหนึ่งตัวแต่ว่าเขามี4ไง
ไปตรงนั้น
ใบโดนหนึ่งตัวก็โดนลุมอยู่ดีอะไปเดี๋ยวเราไปลงกันเอ้ยมีตัวโดดรอมันลงแม่งยิงไม่โดนหัวเลยความคมไปได้หมดวะเฮ้ยก่อนละกัน
Triple kill.
ผมว่าลงกันน่าจะมีนะเพราะว่ามันน่าจะชูไปตัวนี้มาแหละมีทุกคนยิงกันข้างล่าง ยังยิงกันอยู่ยังใส่กันยับ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ข้างล่างเจอละ ดาว น่ารักพี่สวย
Quadra kill.
ดาวอีกหนึ่งมาดิ ผมไอ้วอลเลย ตามได้ครับ
Dominating.
โอ้เกียร์โคตรเจ็บ ไอ้ M14 มันแรงขนาดนี้เหรอวะหรือว่ามันติดมาโล่ด้วยมันเลยแรง ล่วงไปมันมีสลิงไหมนะถ้าไม่มีสลิงมันดาวนะ มาดูก่อน เฮ้ยมีตัวมาตั้งไอ้วอลใช่ปะหรือมัน ใบไปนี่ใบได้ใช้ละ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ลืมเลย ลืม skill ใบไปเลยทำไง แดกไม่ได้อะไรไม่ได้กันไหนก็ลำบากหน่อยอะแค่นั้นแหละ มันต้องเล่นในโหมดโซโล่นะ skill ใบอะทุกคน มาเล่นโหมดทีมแบบนี้แม่งต้อง อาศัยการเล่นเป็นทีมเวิร์กนิดนึง ไอ้เขาหัวเป้งเขาหัวเขาให้นี่ ให้เลย
Rampage.
ผมใช้โทก้อนแล้วกันนะเกมนี้ ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นโอ้โหเชี่ยเกือบตายแล้วกูฟันพื้นทำไมอีกเนี่ยแม่งกดเอาไม่ติด ข้างบนครับ ขึ้นบนเหมือนกันงั้นนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอาใบไปกิน เป๊ะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โดน ระเบิดตัวก้อน ไม่โดนฮะเอาโดนครับ เข้าดิรออะไรโดนไป50 damage น่าจะพันยาได้แล้วแหละ
Killing spree.
เพื่อนเราใช้ skill กับใครวะ น่าจะมีตัวนะตรงเพื่อนน่าจะมีเพราะว่ามันใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย แล้วมันอยู่ไหน ดาวแล้วเหรอ เฮ้ยมันยังไม่ดาวชิบหายแล้วกู โอเคสวย ซ้ำให้เพื่อนซ้ำให้ มันมีอีกนะทุกคน เนี่ยอย่าเปิดถ้าเปิดเดี๋ยวเราเล่นลำบากเข้าวงลำบากเฮ้ยมันโดดมา มาดิ
Killing spree.
เดี๋ยว AK เขาให้ดิ โดดเอาเลย เอ้ามันตายเหรอ มันโดนใครยิงอ่ะ เพื่อนเหรอ ทำไมไม่ขึ้น assist อ๋อมันตายเลยไม่ขึ้น assist ผมซื้อนี่แป๊บนึงนะเฮ้ยมีตัวยิง ซื้อ ice wall เพิ่มแป๊บ โดน เหมือนจะอยู่บนแท่นนี้ปะ นี่ไงบนแท่นจริงด้วย เห็นหัวละ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โดนยิงหัวง่ายนะบนแท่นเนี้ย โผล่มานิดเดียวก็หัวแตกแค่นั้นแหละ ต้องเล่นเหลี่ยมเล่นมุมนิดนึงถ้าจะเล่นบนนั้น เหมือนท้ายซีซั่นแล้วมันจะไม่ค่อยซีแรงกันเท่าไหร่ไม่มีตัวเลยเหรอใกล้ๆผมเห็นไอวอลมีตัวชุบครับ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เตรียมระเบิดไว้ก่อนเลยอันดับแรก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เพื่อนระวังขวาให้ด้วยนะ ไปวันเฮา ไปก่อน
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
นี่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไม่ได้เลยสิทำอะไรไม่ได้เลยสิ ต้องเอาโจเซฟมานะทุกคนนะถึงจะหยุด skill ใบได้ skill โดน skill ใบได้หมดนักแข่งเขาถึงใช้กันไงตอนนี้ตัวด้านหน้านะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อ้าวหานี่แม่งลงมาอีกถ้าจะเอาระเบิดยัด อะไรนักหนาวะเฮ้ยอะไรนักหนาวะมึงไม่ตายอีกชิบหายแล้ว ไม่ตายก็หัวแตกไปดิ อย่ามาหาฟรีแน่นอน
Spree.
skill ใบนี่ต้องเจอโจเซฟ ถ้าเกิดมีโจเซฟเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยอะใช่ปะ โดนด้วยแล้วข้างหน้ามีไอ้วอลครับเพื่อนๆ มันวิ่งไปหลังเนินนะเนินตรงดินข้างหน้า ยิงได้ปะ ตัวนึง หัว เจาะ หัวแตก ดันครับมี2 ตัวตรงนั้น
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
สวยมันสวย เอาละโหลดศูนย์ละโดนใบน่าจะดาวปะเป๊ะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
มันไม่ดาว โดนไปอีก
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ว้าเหี้ยถ้ามันไม่โดนผมนี่ผมตาย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่แล้วเพื่อนดาวอีก เพื่อนไม่เก็บเอาให้เพื่อนเก็บเลย โอ้ยยิงมาไกลๆทางขวา น่าจะข้างหน้าอย่างเดียวแล้วถ้า3ตัว เฮ้ยพี่ซัน โอเค ตัวเดียวข้างหน้า ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันเพื่อน A124 มันจะแบบ ไม่ค่อยได้คิวเยอะอะทุกคนมันเล่นมากก็ไม่ได้ต้องเล่นแบบ safe แล้วต้องเล่นกันเป็นทีมด้วยเอาง่ายๆถ้าเล่นแบบสุ่มอ่ะอุ้ยเพื่อนก็เอาเรื่องนะ9 kill รวมกันก็โอ้โหหลายอยู่เกือบ30โอเคคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะ A124 ก็ มันไม่ Impact อะสำหรับใน rank นะแต่ว่าในแข่งก็ยังใช้ได้ดีอยู่แต่เขาก็มีโจเซฟมาแก้ทางอะไรพวกเนี้ย มันก็เล่นลำบากนะครับผมใน rank แต่ว่าใน rank มันไม่ค่อยมีคนเอาโจเซฟมาหรอกแต่ว่าถ้าเล่นโซโล่อะโอเคได้เปรียบแน่นอนครับถ้าเล่นโซโล่นะแต่ถ้าไปเล่นทีมเราใบ้โดนอย่างมากก็ตัว2ตัวเท่านั้นอะตัวอื่นเขาก็ ไม่ได้โดนใบกับอีก2ตัวอะไรเนี่ยเขาก็มาลุมเราได้ถ้าเราไปเล่น C1 ก็ไม่ได้ถ้าเราไปเล่นแบบทีมแล้วเล่นไม่เป็นทีมก็เล่นยากนะครับถึงแม้ว่าโดนใบก็ไม่ใช่การันตีว่าเราจะชนะเขาใช่ปะคือเขาแค่ใช้ skill ไม่ได้แต่ปืนเขายังใช้ได้อยู่อะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่ค่อย Impact นะครับสำหรับการเล่นโหมดทีมนะแต่ถ้าเล่นโซโล่อะโอเคเลยโซโล่ได้อยู่นะครับโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ